เปิด สี่ ทริปเที่ยวเดือนเมษายน จะเที่ยวสงกรานต์หรือเที่ยวพักร้อนรับซัมเมอร์ก็สนุกสุดชิล เริ่มต้นทริปกันที่จันทบุรี พิกัดเที่ยวใกล้กรุง เดินทางง่ายไปเช้าเย็นกลับได้ มีจุดเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ทั้งวัดปากน้ำแคมหนู ชมโบสถ์เซรามิกสีน้ำเงินที่ถ่ายรูปออกมาสวยมากๆ ยังมีชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ ชุมชนเก่าแก่ที่มีร้านอาหารคาเฟ่เพียบ และที่เที่ยวธรรมชาติสวยๆ อย่างน้ำตกพลิ้ว น้ำตกเขาสอยดาว หาดเจ้าหลาว จุดชมวิวเนินนางพญา ถนนเลียบชายทะเลที่ยาวที่สุดในไทย ถือเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ไปต่อกันที่กาญจนบุรี แหล่งรวมทริปสุดฮิตสุดจึ้ง มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย เที่ยวได้ตลอดทั้งปี ทั้งธรรมชาติ ที่เที่ยวทางประวัติศาสตร์ ที่พัก คาเฟ่ก็ดีต่อใจทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเอราวัณ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น น้ำตกไซโยก ถ้ำกระแซ บ้านอีต่องเมืองปิล็อก อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ หมู่บ้านมอญสังขละบุรี เรียกได้ว่ามาเที่ยวกันวันเดียวไม่พอจริงๆค่ะ แล้วร้อนๆแบบนี้ลงใต้ไปต่อกันที่สุราษฎร์ธานี ชมของดีเมืองร้อยเกาะ แหล่งรวมความงามของทะเลและป่าเขา จะสวย Amazing ขนาดไหน ก็ขนาดนี้เลยค่ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาสก มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายทั้งจุดชมวิว ล่องเรือ นอนแพ ดูนกตกปลา จุดที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามที่สุดก็คือเขื่อนเชี่ยวหลานค่ะ และพลาดไม่ได้กับการล่องเรือไปชมความสวยงามของเขาสามเกลอ ภูเขาหินกลางน้ำที่ตั้งเรียงตัวกันอยู่สามก้อน สวย unseen มากๆค่ะและสุดท้าย ทริปภูเก็ตฮิตตลอดกาลสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ จะเที่ยวในเมืองเที่ยวทะเล หรือขึ้นเรือไปทัวร์เกาะก็สวยฟิน แต่ที่มาแล้วห้ามพลาดเลยก็คือป่าตอง หาดสวยขึ้นชื่อเมืองภูเก็ต พร้อมชมตึกโบราณสไตล์ชิโนโปรตุกีสที่ภูเก็ตโอลด์ทาวน์จุดหมายที่ต้องมีใน plan ทุกครั้งที่มาเยือน ส่วนใครสายเที่ยวเกาะดำน้ำดูปะการัง สามารถซื้อทัวร์ one day trip พาเที่ยวเกาะรอบภูเก็ตได้ ไม่ว่าจะเป็นเกาะไข่ เกาะเฮ เกาะราชา เกาะไม้ท่อน หรือจะไปถึงอ่าวพังงาเกาะพีพีเขาก็มีทัวร์ ใครที่ชอบเที่ยวทะเลทริปนี้เติมใจได้ดีเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo dot T V กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo dot T V ค่ะ